คำทำนายดวงรายวัน วันที่ 16 สิงหาคม 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับการทบทวนบทบาท ความเป็นผู้นำ และการจัดการความรับผิดชอบที่ค้างคา พลังงานของวันเสาร์และจันทร์ที่กำลังลดแสงลง ส่งเสริมให้คุณได้ใช้ความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับความจริง และสะสางสิ่งต่างๆ ที่ยังไม่เรียบร้อย เป็นโอกาสในการสร้างรากฐานที่มั่นคง และเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา การงาน การงานวันนี้เหมาะกับการสะสางโปรเจกต์ที่ค้างคา หรือการวางแผนงานระยะยาวที่ต้องใช้ความอดทน ความเป็นผู้นำของคุณจะโดดเด่นในการจัดการปัญหาที่ซับซ้อน การติดต่อประสานงานอาจต้องใช้ความสุขุมรอบคอบเป็นพิเศษ เนื่องจากเป็นช่วงที่ต้องเน้นความจริงจังมากกว่าความหวือหวา มีโอกาสในการร่วมมือกับผู้คนเพื่อแก้ไขปัญหาเก่าๆ การเงิน การเงินวันนี้ควรเน้นการจัดการหนี้สิน หรือการวางแผนการลงทุนระยะยาว ไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชค หรือการตัดสินใจทางการเงินที่หุนหันพลันแล่น ควรใช้ความรอบคอบในการใช้จ่าย และพิจารณาผลประโยชน์อย่างถี่ถ้วน ความรัก คนโสด วันนี้อาจไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะกับการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ที่หวือหวา แต่เป็นโอกาสที่ดีในการทบทวนความต้องการที่แท้จริงในความรัก หากมีคนคุย ควรใช้เวลาศึกษาดูใจกันอย่างจริงจัง และพิจารณาความมั่นคงในระยะยาว คนมีคู่ ความสัมพันธ์จะมั่นคงขึ้น หากคุณและคู่รักได้ใช้เวลาทบทวน และแก้ไขปัญหาที่ค้างคา ควรเปิดใจพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา แต่ก็ต้องระวังเรื่องทิฐิและอารมณ์ร้อน การให้อภัยและการสร้างความเข้าใจจะช่วยให้ความรักพัฒนาไปในทิศทางที่ดี